สวัสดีจ้ะได้เวลาทำอาหารแล้วเด้อจ้ะเนาะวันนี้ก็จะมีเมนู ปลาตะเพียนนะจ๊ะ <laughs> จะเห็นในรูปแบบนี้เนาะจะเป็นการซับปลาตะเพียนเนาะเพราะว่า ทอดแล้วไม่มีคนกินกลัวจะเจอก้างกันเนาะกินยาก เราก็จะเลยก็แกะ นะนี่ จะแกะซับ จะแบ่งเป็นสองส่วนนะ คือจะ ซับแล้วก็เราจะเอาไปแกงส้มได้ เราก็จะเอาไปทำลาบปลาจิ้มผักดา <laughs> เดี๋ยวไปทำแกงส้มกันนะจ๊ะ
ก็ปลาตะเพียนทอดเนาะแกะเอาก้างใหญ่ๆมันออกแล้วนะเหลือแต่ก้างเล็กๆมันจ้ะฉันก็จะมาแบ่งเนาะแบ่งซับแล้วดีจ้ะ คือ ก็กลัวก้างนี่แหละจ้ะเพราะว่าปลาตะเพียนน่ะก้างน้อยก้างแทรกเนื้อมันเยอะเนาะจ้ะฉันก็เลย เอามาซับก่อนที่เราจะเอาไปแกงส้มเนาะจ้ะ นี่ก่อนซับ วิธีลดการกระเด็นของ เนื้อปลาเนาะเราก็จะใส่ น้ำลงไปนิดนึงเนาะก็ซับให้มันละเอียดจ้าถ้ารู้สึกว่าเนื้อมันจะติดมีดเนาะเราก็เอาน้ำเพิ่มได้อีกเนาะจ้ะเวลาเราซับมันจะได้ไม่กระเด็นนะจ๊ะนี่แหละวิธีการซับเนื้อปลาเนาะไม่ให้กระเด็น <laughs> ถ้าเราซับแบบนี้นะเวลากินเราก็มั่นใจเนาะไม่ต้องกังวลว่ามันจะมีก้างเล็กก้างน้อยเนาะเวลากินเราก็กินได้อย่างสบายใจเนาะนะ ซับเสร็จแล้วเราก็